สวัสดีครับ ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมตอนนี้ทีมงานขึ้นแผงนะครับผมตอนนี้แผงที่สามแล้วนะครับแผงขึ้นจะขึ้นเต็มหน้าหน้าหน้างานแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้โครงสร้างนะครับผม แข็งแรงสวยงามเลยนะครับผมเราทำงาน เน้นทุกรายละเอียดนะครับผม งานสวยๆนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะครับอันนี้เก็บรายละเอียดเอาแผงโซล่าเซลล์ขึ้นก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เป็นร่มเงานะครับ แล้วก็จะเซตระบบงานนิดนึงนะครับ สวยๆเลยครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับผม นะครับ ครับผมได้ครับ โคราชโซล่าเซลล์ครับผมจะได้ทุกมุมทุกละเอียดนะครับผม งานสวยๆของเราเลยนะครับ ให้ดูทุกมุมนะครับ งานเชื่อมเหล็กเต็มร้อยนะครับผมสาย นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผมเป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับผม ฐานรากลงเสาเข็มเจาะนะครับผมพื้นคอนกรีตหนา สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับผม วางเพจด้วยนะครับผม เพราะนั้นมั่นใจเรื่องอคุณภาพได้เลยครับผม โดยช่างมืออาชีพของเราเองครับผม นี่ครับสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้ครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง ครับผมขอบคุณครับ